สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้BaoMongพามาเบิ่งหัวมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปสั้นๆอ่ามันสำปะหลังอายุเก้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อเป็นพันธุ์ก้านแดง แปดหนึ่ง หรือว่าระยองเจ็ดสองเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเป็นพันธุ์เดียวกัน นี่พี่น้องหัวใหญ่บ่เหยียบใส่ตุกน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเด้อพี่น้องเด้อหัวนี่แฮ่งใหญ่แฮ่งยาวเนาะพี่น้องเนาะมาขวดให้เบิ่งอายุเก้าเดือนเต็มเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่หัวนี่แฮ่งใหญ่สำหรับพี่น้องท่านใดเนาะอยากปลูกมันสำปะหลังให้ผลผลิตดีหรือว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น คลิปหน้าBaoMongสิมาเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดมันจั่งใดจั่งสิได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหลายๆคนอาจสิบ่รู้หรือว่าอ่าบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมงสิมาลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ BaoMongก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานBaoMongแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งอ่าเป็นหัวมันสำปะหลังอายุเก้าเดือนพี่น้องว่าผ่านบ่ส่ำนี้คันว่าผ่านก็ฝากติดตามผลงานBaoMongแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้BaoMongก็สิขอลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปสั้นๆก็สิลากันไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะBaoMongก็ขอขอบใจทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อเอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ